สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ออกเป็นแนวคุยกันหลังดูจบด้วยนะครับ ผมจะใส่สปอยลงไปนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ฟังแค่ครึ่งแรกก่อนละกันนะครับ เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านกินคนนะครับ สร้างมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น ชื่อว่าเรื่อง Gannibal ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันสร้างมาจากมังงะนะ ที่ตีพิมพ์ไปนานแล้วนะครับ เป็นมังงะนี่เขาจะมีทั้งหมด 13 เล่มนะครับ 120 ตอนนะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้อ่านมังงะนะครับ ผมก็เริ่มมาเนี่ยก็เริ่มมาดูที่ตัวของซีรีส์เลยนะครับ อยู่ใน Disney Plus เพราะนั้นรู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกจังเฮ้ปกติ Disney Plus นี่ตัวชูโรงเขานี่ก็จะเป็นพวกแบบการ์ตูนแอนิเมชันใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ Marvel ไปเลย แต่ว่าเรื่องนี้ มันดูไม่เข้ากับธีมของ <laughs> Disney อย่างแรง เพราะเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบเรท 18 บวกเรท R เลยครับ เพราะว่าฉาก จริงๆมันเขาเขียนว่า 15 บวกนะ แต่ฉากเลือดฉากอะไรนี่คือแบบแม่ง จัดหนักจัดเต็มมากฉากศพอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องราวนี่มันจะเกี่ยวกับ ตัวตำรวจคนหนึ่งนะครับ ตัวของพระเอกเนี่ยที่ ถูกย้ายเข้ามานะครับ อยู่ในเมืองที่เป็นเมืองบ้านนอกนะครับ ห่างไกลความเจริญเขาก็มาพร้อมกับเมียแล้วก็ลูกสาวของตัวเองนะครับแล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับผู้คนในเมืองนะครับ คือ มันจะมีตัวละครหลักๆเนี่ยคือจะเป็นพวกตระกูลโกโตนะครับ ที่เป็นตระกูลใหญ่ของเมืองนี้ เขาจะเหมือน เขาเรียกว่าไงเป็นคนที่เป็นเจ้าของเมืองอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขาก็ตอนนี้ปัจจุบันก็ทำโรงงานตัดไม้แปรรูปไม้นะครับ แล้วคนในเมืองก็เหมือนเป็นลูกจ้าง แล้ว คนในเมืองเนี่ยตอนแรกๆก็ดีนะครับ หลังๆนี่เดี๋ยวผมจะมาฝอยต่อว่าไอ้พวกคนในเมืองแม่งก็อันตรายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ตำรวจพระเอกของเราเนี่ยครับต้องย้ายเข้ามาเพราะว่าตำรวจคนก่อนเนี่ยที่ประจำอยู่อ่ะเขาตายนะครับ แล้วก่อนจะตายเขาก็ทิ้งท้ายว่าไอ้พวกตระกูลโกโตนี่แหละมันเป็นพวกกินมนุษย์นะครับพวกกินเนื้อคน แล้วก็สุดท้ายก็ตายไปอย่างเป็นปริศนานะครับพระเอกก็เลยต้องมาประจำการแทน ก็เรื่องย่อประมาณนี้นะครับ ระหว่างการเดินทางของพระเอกก็ มันจะมีความ ยังไงอ่ะ ค่อนข้างจะอึดอัด นะครับ มันจะมีความอึดอัดบรรยากาศที่น่ากลัว แล้วถึงแม้ว่าโลกในปัจจุบันใช่ไหมครับ อินเทอร์เน็ตทุกอย่างไฟฟ้าทีวีใช่ไหมมือถือโซเชียลอะไรเงี้ย แต่ในเมืองนั้นอ่ะมันเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ครับ คือทุกคนเขาก็ยัง ใช้เทคโนโลยีนะ ยังขับรถยังใช้มือถือใช้นู่นนี่นั่นก็มันก็ยังดูปกติ แต่เหมือนกับเหมือนเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้างมานานครับตำรวจมีแค่คนเดียวเอาง่ายๆเพราะว่าไม่ใช่มีประชากรเยอะขนาดนั้นนะครับ ความน่ากลัวก็คือว่าไอ้ตระกูลโกโตเนี่ยมันไม่กลัวอะไรเลยครับแค่เปิดเรื่องมาแค่ตอน2ตอนแรกเนี่ยมันก็จะฆ่าพระเอกแล้วเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ผมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเอากันอย่างนี้เลยวะคือแบบเอาปืนมาขู่ตำรวจคือไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวกฎหมายคือที่นี่คือพวกเยอะไว้ก่อนนะครับแค่พวกเยอะไว้ก่อนก็ ขู่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับ มันค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆครับผมจะรีวิวแบบสั้นๆก่อนนะเผื่อว่าคนที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับคือมันมีการกินคนเกิดขึ้นจริงๆมีคนตายจริงๆนะครับแต่แค่ว่าพระเอกเนี่ยเขาต้องหาหลักฐานที่ชัดเจนว่า แล้วใครเป็นคนกินแล้วกินทำไมแล้วไอ้พวกฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนี่ใครเป็นคนทำนะครับตอนเราดูไปช่วงประมาณครึ่งแรกเนี่ยมันก็จะค่อยๆหลอกเราครับนะครับว่าอ๋อไอ้พวกนี้เราเป็นคนร้ายแน่ๆเลยแล้วคนร้ายเนี่ยก็โดนจับไปแล้วบ้างหรือว่ามอบตัวบ้างใช่ไหมแต่จริงๆปริศนาทุกอย่างมันยังไม่หมดครับมันจะค่อยๆมีปมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทำออกมาได้ดีมากแล้วผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ค่อย overacting นะครับมันจะมีความหลอนของมันอ่ะ มันมีความน่ากลัว มีความหลอนแต่ว่ามันไม่ได้เป็นผีเพราะฉะนั้นเวลาเราดูคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ๊ยเก็บมากลัวแบบนอนไม่หลับ เราแค่รู้สึกว่า เราลุ้นไปกับพระเอกด้วยว่าเฮ้ยทำไมพระเอกมันต้องเข้าไปลุยอย่างเงี้ยคือพระเอกต้องบอกก่อนว่าตัวพระเอกเนี่ยมีปัญหาเขาเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับแล้วก็เป็นพวกที่แบบ เหมือนไม่กลัวตายอ่ะนะคือปากก็บอกว่ารักลูกรักเมียแต่แม่งชอบเข้าไปลุยคนเดียวทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยคือเนี่ยคือสไตล์ของพระเอกครับ มันมีความคลาสสิก ภาพมันสวยนะครับบรรยากาศแล้วก็เพลงเพลงประกอบเนี่ยมันดีผมชอบแบบเพลง opening อะไรเงี้ยผมดูตลอดเลยนะเพลง opening มันเป็นการแบบบิวอารมณ์ให้ดีแบบ มันบิวอารมณ์ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มัน feel แบบนี้เว้ยเราต้องดู opening ด้วยนะครับจุดที่จะต้องติเล็กน้อยเนี่ยก็พวกแบบไอ้พวกช็อตเวอร์แบบช็อตแอคชั่นอะไรเงี้ยมันมีความเป็นการ์ตูนมังงะนะเขาบอกว่าจริงๆมันถอดมาจากมังงะแบบแทบจะช่องต่อช่องเลยนะครับเพราะนั้นไม่แปลก ที่มันจะประมาณนั้นแต่ยังดีที่ว่ามันไม่ได้ overacting เหมือนกับ การ์ตูนหรือว่าไอ้พวก live action ของญี่ปุ่นที่ดัดแปลงมาบ่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยว part นี้ผมจะทำเป็น part spoil แล้วนะครับก็จะเป็นคุยกันหลังดูจบนะเพราะว่าหลังจากที่ผมดู7ตอนไปเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เอ้ยรอตอนที่8อยู่ทำไมไม่มาสักทีวะแล้วก็เลยมาเช็คว่าอ๋อซีซั่นแรกมันมีแค่7ตอนนะครับก็หลังจากที่เรารู้ความลับทั้งหมดใช่ไหมครับมันค่อยๆเฉลยมานะครับผมจำตอนแรกๆไม่ค่อยได้แหละเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยคือตระกูลโกโตเนี่ย มันจะเริ่มทำพิธีแล้วใช่ไหมครับที่มันจับเด็กมานะแล้วมันก็จะมี คือพระเอกก็ไปใช้แผนว่า คือตอนแรกอะผมเข้าใจว่าไอ้น้องชายของหัวหน้าโกโตครับเป็นคนบอกพระเอกแต่จริงๆแล้วไม่มีใครบอกเลยแต่พระเอกใช้เทคนิคนะครับทำให้เขาแบบปั่นป่วนกันเองแล้วมันก็จะมี Special Force นะครับของหัวหน้าตำรวจที่จัดทีมมา ก็รู้สึกว่าเฮ้ย คิดว่าทุกคนไม่มีใครสนใจเรื่องนี้คิดว่ามีแค่พระเอกจริงๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีการสืบอยู่นะครับคือจริงๆจะบอกว่ามันแทบจะเป็นการเปิดรบแบบ ยังไงเปิดสงครามแบบเต็มตัวเพราะก่อนหน้านี้ที่เราดูมา7ตอนแรกอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าพระเอกแม่งตัวคนเดียวว่ะมันไม่มีใครช่วยเลยว่ะคือถ้ามันพลาดนะโดนฆ่าหมกป่ากินเนื้อก็คือจบเลยแต่ตอนนี้คือเฮ้ยตำรวจมันรู้เรื่องว่ะ ถึงแม้พวกโกโตมันจะใหญ่ขนาดไหนในเมืองนั้นแต่ถ้าตำรวจมาทั้งกรมอ่ะยังไงมันก็สู้ไม่ได้ป่ะวะนะครับเพราะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าฝั่งของคนดีเริ่มมีอะไรไงเริ่มมีความหวังมากขึ้นนะครับตอนผมดูคือตอนดูตอน6-7ตอนแรกผมรู้สึกแบบหมดหวังมากแบบ ทำไมมึงไม่ย้ายเมืองหนีไปวะนะครับแล้วเขาก็ให้เหตุผลแล้วใช่ไหมว่า เหตุผลจริงๆก็ฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกว่าอ๋อเพราะว่าชอบเมืองนี้เพราะว่าลูกชอบนะครับลูกที่จากที่เป็นคนไม่มีอารมณ์แล้วแล้วก็ไม่คุยกับพ่อแล้วหลังจากที่พ่อฆ่าคนตายต่อหน้าต่อตาใช่ไหมครับแต่พอมาเมืองนี้เมืองนี้ก็เปลี่ยนทำให้ลูกเนี่ย รัก เหมือนกลับมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่ง มันให้ความ เหตุผลอะ ให้ความน่าเชื่อถือของพระเอกนิดนึง ใช่ไหมว่า ฉันไม่หนีแล้วกันเพราะว่าฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อนะครับแต่พอผ่านช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าพระเอกก็หาเรื่องต่ออยู่ดีนะครับแล้วมันก็จบท้ายที่ว่าโอเคเดี๋ยวลูกเมียก็ต้องโดนจับไปนะครับแล้วตัวเองก็ จะต้องเข้าไปลุยเดี่ยวอย่างนั้นเหรอ มันค่อนข้างจะกลับมาเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับตอนก่อนหน้านี้ผมดูเนี่ยผมอยากจะทำคุยกันหลังดูจบทุก EP นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าทำมามันจะมีคนดูเยอะไหมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่มีพากย์ไทยนะครับ ผมมาดูใน Disney Plus นะครับแล้วผมก็ดูเป็นเสียงญี่ปุ่นด้วย นะครับเสียงญี่ปุ่น พากย์ภาษาอังกฤษอีกเพราะนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าคนไทยเนี่ยจะดูกันเยอะไหมนะครับ ตัวละครที่ ผมรู้สึกว่า มันน่าสงสัยตัวละครที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย นอกจากไอตัว That Man อ่ะไอตัวยักษ์อ่ะ ไอตัวยักษ์นั่นมันดูเหมือนกับว่าใช้กำลังอย่างเดียวนะครับน่าจะเป็นตระกูลโกโตแบบสมัยรุ่นแรกๆเลยใช่ไหมครับแบบว่า รุ่นหลาย 60-70 ปีไหมตามที่พระเอกสืบมาแล้ว ก็ เป็นโรคใช่ไหมครับเป็นโรค ชนิดหนึ่งที่พอกินเนื้อคนแล้วจะเป็นอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่าแม่งเหมือนมี superpower เฉยเลยนี่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ น่าจะมีการ เฉลยใน EP ต่อๆไปไม่แน่ว่าคือการกินเนื้อเด็กทำให้เขามีพลังวิเศษอะไรเงี้ยหรือเปล่าคือจริงๆผมว่าไม่น่าใช่หรอกแต่ไอ้พวกตระกูลเนี่ยไม่รู้จะเอามันลงยังไงจริงๆนะคือถ้าไม่ขนมาตำรวจมาทั้งกรมผมว่าเอาลงยาก นะครับ ตัวละครพวกที่ช่วยพระเอกทั้งหลายผมว่าโดนลูกหลงหมดแหละนะครับแล้วก็ไอคนที่โดนกัดไปครึ่งหน้าเงี้ยครับสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเด็กที่รอดมาใช่ไหมจากพิธีกรรมครั้งนั้นนะครับแล้วคนที่พาหนีมาเนี่ยก็คือแม่ นะครับแม่ของไอ้นี่แหละไอ้ตัวไอ้หัวหน้าโกโตคนปัจจุบันเนี่ยครับเป็นคนพาหนีมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผูกเนื้อเรื่องผูกอะไรได้ดีมากนะครับคือตอนเนี้ยผมพยายามชั่งใจอยู่นะครับว่าผมจะไม่ไปอ่านมังงะนะแต่ผมไม่รู้ว่าซีซั่น2มันจะนานแค่ไหนนะเพราะว่าก่อนตอนเนี้ยผมดูใน หาข้อมูลนะครับว่าซีซั่น2เนี่ย จะมาตอนไหนเขายังไม่ได้มีเดทที่แน่นอนนะครับว่า release date มาตอนไหนแต่ เหมือนมีแนวว่าจะมาแน่ๆนะครับเพราะว่า เขาก็เหมือนถ่ายไว้แล้วแหละเหมือนก็ถ่ายไว้แล้วแหละก็ทำไว้แล้วนะครับเพราะเราเห็น ตัวของ teaser ใช่ไหม trailer ตอนที่จบ เวลาเราดู 6 ตอนแรกเนี่ยครับมันจะไม่มี end credit ใช่ไหมแต่พอตอนที่ 7 เนี่ยมันมี end credit นะครับมันเป็นการ teaser ของตอนต่อไปผมเลยรู้สึกว่า อ๋อแสดงว่ามันถ่ายไว้แล้วแหละมันแค่จะรอดูเรตติ้งก่อนว่าดีไหมนะครับเพราะนั้นเราต้องอยู่ด้วยความหวังต่อไปนะครับใครดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยลองคุยกันมาหน่อยนะครับว่าคุณชอบเรื่องนี้ไหมชอบเพราะว่าอะไรนะครับและประเด็นอะไรที่คุณอยากจะพูดถึงบ้าง ไม่เอา spoil นะ <laughs> เพราะบางคนอ่านมังงะมาเดี๋ยวมา spoil นะครับพยายามอย่า spoil นะเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้ก็ระวังนะครับเวลาอ่าน Comment เนี่ยเดี๋ยวจะเจอคน spoil เดี๋ยวผมจะ ลบไว้ให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ฟังรีวิวมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการไปถึง 5,000 Subscribe นะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องของเรามี 3,400 นะครับ 3,300 3,400 แล้วอีกแค่พันกว่าคนนะครับอีกแค่พันกว่า sub เราก็จะถึงแล้วนะครับร่วมแรงร่วมใจกันกดปุ่ม sub ให้ผมหน่อยนะแล้วก็ผมจะทำคลิปนะครับทั้งรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ออกมาอีกนะเดี๋ยวจะเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ